เผด็จการมันจะแต่งตั้งข้าราชการอีกกี่ตำแหน่ง ปลัดกระทรวง ทบวงกรมไล่ลงมาหมด ผู้นำเหล่าทัพ มันจะตั้งเองทั้งหมดนะแล้วนะครับ เหตุผลที่เขาต้องรีบตั้งรัฐบาลให้เร็ว ภายในเดือนนี้ เพราะถ้าเกินเดือนนี้ไปจบ จะควบคุมใครไม่ได้เผด็จการ ที่เขาจะเลือกคนของเขาเข้าไปอ่ะ ทำไมต้องเร่งอ่ะ มันมีเหตุมีผลไง ทำไมต้องเร่งตั้งรัฐบาลมันมีเหตุมีผล คุณรู้ไหมอ่ะ วันที่ยี่สิบสี่เขาจะประชุมสภากลาโหมแล้วเนี่ย วันที่ยี่สิบสี่สิงหาจะประชุมสภากลาโหม พรรคเพื่อไทยออกแถลงการมาตีห้าครึ่ง สกัดไว้ก่อน เพราะเขาคิดว่า รัฐบาลรักษาการ จะจัดการทำอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่ถูกต้อง คุณไม่เห็นเลยครับ สิ้นกันยานี่ก็จะสิ้นปีงบประมาณแล้ว พรรคเพื่อไทยก็เลยต้องสกัดเกมนี้ไว้ และพรรคอื่นๆเขาก็รู้ เอาแล้วทำไมก้าวไกลไม่รู้ทำไมก้าวไกลบอกว่าลากไปได้อีกสิบเดือน ไม่เป็นไรลากอีกสิบเดือนไม่กระทบใดๆทั้งสิ้น ไม่กระทบตรงไหนครับขอถามก่อนว่าไม่กระทบตรงไหน กระทบสิ เศรษฐกิจทั้งประเทศรอเป็นปีๆเนี่ยให้รัฐบาลรักษาการลากยาวไปอีกเป็นปีๆกระทบ พูดมาได้ยังไงว่าไม่กระทบ การลงทุนล่ะการใช้งบฉุกเฉินล่ะ การแต่งตั้งโยกย้ายอ่ะ ทุกอย่างมันมันสอดคล้องกันหมด ไอ้ชูชกมันรับงานใครมาเสี้ยมคุณได้ขนาดนี้ ไอ้ชูชกเป็นดิ้นๆแล้วนะครับเพราะไอ้ชูชกมันเชื่อมโยงกับการ แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ แล้วก็คนในส่วนในกองทัพ ส่งไอ้ชูชกมาเพื่อให้ชูชกมันมาป่วนมาปั่น ไอ้ชูชกจะเสียผู้เสียคนนะครับ เพราะมันกำลังดิ้นสุดสุดแรง ดิ้นสุดแรงเกิด ว่าจะต้องสกัดพรรคเพื่อไทยอย่างไรไม่ให้ตั้งรัฐบาลได้ ชูชกรับงานใครมา ส่วนคางคกนั้น ก็รู้ ขั้นตอนต่างๆไอ้คางคกก็รู้ เราอยู่มากับการเมืองมา ทำไมเรา เราไม่อ่านเกมการเมืองแล้วก็ไม่เห็นเส้นทางในทางการเมืองที่ดีเหมือนคนอื่นเขาบ้าง อยากถามไปหน่อย ประชาชน เขารออยู่นะครับ รับฟังบ้าง และทีนี้ ตอนนี้ เหมือนอย่างที่บอกไว้เป๊ะเลยก็คือ ทางฝั่งของพรรคเพื่อไทย ได้เสียงสนับสนุนเกินพอแล้ว แม้กระทั่งพลังประชารัฐก็จะยกมือให้โดยไม่มีข้อแม้สว ผ่านฉลุยครับสวผ่านฉลุยตามที่บอก ฟังสิครับคุณสันติฟังเสียงประชาชนครับฟังเสียงเพื่อไทยฟังเสียงประชาชนอยู่แล้วสิบกว่าล้านเกือบสิบเอ็ดล้านคนที่เลือกเพื่อไทยเขาต้องการให้เพื่อไทยตั้งรัฐบาลครับ ถ้าคุณจะบอกว่า ก้าวไกลไม่โหวตให้ก็แล้วแต่ก้าวไกลครับก้าวไกลไม่โหวตให้เพราะก้าวไกลถ้าจะบอกว่าถามประชาชนก่อนแล้วคุณจะมีสภาผู้แทนราษฎรไปทำแปะอะไรสสคืออะไรสสคือบุคคลที่เป็นผู้แทนตัวบุคของคน หลายๆคนหลายๆกลุ่มสสเขตก็คือเขตนั้นเลือกคนนี้เข้ามาเป็นตัวแทนเป็นปากเป็นเสียง แล้วเวลาเจอปัญหาสสจะโยนไปถามชาวบ้านอีกเหรอ แล้วจะมีมึงไว้ทำไมครับสส เขาจะเลือกมึงไว้ไปทำคออะไร เข้าใจไหมสส ถ้างั้นก็ไม่มีสสสิ เขาจำเป็นที่จะต้องตั้งรัฐบาลให้มันได้ มุมมองแต่ละบุคคลน่ะมองไปอีกมุมนึง อ้างว่าเขาอยากได้อำนาจ พูดอย่างกับตัวเองไม่อยากได้อำนาจ ดิ้นจะเป็นจะตายอย่างนี้จะเรียกว่าไม่อยากได้อำนาจได้อย่างไง มาครับทัวร์มาลง ผมเองเนี่ย ต่อสู้ทางการเมืองมันมี ทั้งบวกทั้งลบทั้งนั้น ทัวร์จะมาลงมาลงอะไรแล้วแต่ทัวร์ ลานจอดทัวร์พอครับ ประเทศไทยมันต้องเดินหน้า และพูดอย่างกับว่าก้าวไกลไม่ไม่ได้ประสานใครเลย ตอนก้าวไกลบอกว่าได้คะแนนเสียงพอแล้วก้าวไกลรับผิดชอบไหมครับ ก้าวไกลรับผิดชอบหน่อยสิ วันที่สิบสาม ก้าวไกล พูดกับนักข่าวว่ายังไงให้ข่าวว่ายังไง เพื่อไทยเขายกมือให้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดทั้งหมด และก้าวไกลบอกว่าได้คะแนนเสียงพอแล้วตั้งรัฐบาลได้แล้ว ก้าวไกลพูดออกมาพูดเหมือนเด็ก รับผิดชอบไปทีนี้ พอตั้งรัฐบาลไม่ได้โกรธแค้นจริงจังไปโทษคนอื่น ทำไมไปโทษคนอื่นล่ะครับ ทำไมไม่โทษตัวเองก่อน หรือรูปแบบของความหน้าด้านที่บอกว่าต้องด้านกว่านะคือต้องโทษคนอื่นอย่างเดียว กูไม่ผิดเว้ย คนอื่นผิดสวผิด พรรคเพื่อไทยผิด เฮ้ยพรรคเพื่อไทยยกมือให้ทั้งหมดนะเว้ย จะผิดได้ยังไงอ่ะ เห็นไหมครับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นกระแสกระทบเป็นลูกโซ่ คุณยังมองไม่ออกเลยว่าตอนนี้มันมันมาถึงตอน ยุคไกลๆที่จะ สิ้นปีงบประมาณแล้ว ถ้าปล่อยยาวไปกว่านี้ไหนล่ะครับการแก้รัฐธรรมนูญ คุณคิดว่าใครใครเขาจะไปแก้รัฐธรรมนูญ ให้กับเราได้ง่ายๆ คิดไปเองเหรอครับ มุมมองแต่ละคนแตกต่างกันแต่เหตุผลมันต้องมี ครับผม เห็นไหมครับ เส้นทางต่อไป ซึ่งมองดูแล้วคุณทักษิณ จะเข้ามาหรือไม่เข้ามาอย่าไปซีเรียส แต่หลายๆคนก็บอกเข้ามาแน่นอนภายในเดือนนี้ แต่ไม่ต้องไปใส่ใจ กลับไม่กลับ ไม่ต้องใส่ใจ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว คนเสื้อแดง เขาเป็นเสื้อแดงด้วยใจ เสื้อแดงด้วยสายเลือด คนเสื้อแดงที่เขาสู้มา อย่ายอมให้ใครมาหลอกครับ พรรคเพื่อไทยไม่เคยหลอกเสื้อแดง พรรคเพื่อไทยเขาสู้กับเสื้อแดงมา ผมก็เคยบอกไปแล้วคุณพิธาน่ะ ลองหรือยังครับ ลองเปิดใจบ้างหรือยัง ดึงดันจะเอาแก้หนึ่งหนึ่งสองเป็นหลักก่อน เอาไปค้ำประกันกับเรื่องการตั้งนายก แล้วมันเป็นยังไงทีนี้ สวเขาไม่ยกมือให้ พอเขาไม่ยกมือให้ ฟาดงวงฟาดงา โทษคนนั้นโทษคนนี้ ไม่ได้โทษแค่สวครับเจตนาของคุณไม่ได้โทษแค่สวไปไปมามาลามไปโทษประธานสภา ลามไปโทษคุณวันนอร์แล้วก็ลามไปโทษ ไปผิดใจกับ พรรคเพื่อไทยผิดใจกับพรรคเสรีรวมไทย ผิดใจกับทุกคน เพราะไม่ได้ดั่งใจตัวเอง หนึ่งหนึ่งสองเป็นตัวหลักเลย หนึ่งหนึ่งสองคือคือสิ่งหลักๆเลยคือ ไม่สามารถ เขาให้ไม่สามารถให้คุณแตะได้ นี่คือเรื่องจริง กับทักทายทุกท่านนะครับที่เข้ามาวันนี้ คุณเห็นไหมครับ คุณเห็นไหมเวลาที่พวกที่เขาดิ้นอยู่ เขาดิ้นเพื่อที่สกัดฝ่ายประชาธิปไตยให้เป็นนายก เขาสกัดเต็มที่ สกัดแม้กระทั่งว่า ทำทุกวิถีทาง เพื่อจะปิดกั้นการเป็นนายก ของฝั่งพวกเรา ตอนนี้ พรรคก้าวไกล น่าจะน่าจะยอมรับความจริงที่ตัวเองไม่สามารถเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้ แล้วก็น่าจะรับฟังคนอื่น ไปถือ ไปยึดถือคำว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคือ คะแนนอันดับหนึ่ง แล้วก็จะไม่ยอมใครทั้งนั้น แบบนี้สิครับ คุณจะไม่มีเพื่อน และจะไม่มีใครจับมือด้วยมันเป็นแบบนี้ อย่าอ้างครับว่าไม่มีเอ่อไม่ได้ติดต่อคนอื่นครับ คะแนนเสียงปกติมีแค่สามร้อยสิบสองเสียงในแปดพรรค วันที่คุณมั่นใจว่าคนอื่นจะยกมือให้คุณ แสดงว่าคุณก็ไปดีลกับพรรคอื่นๆไว้อยู่ แต่คุณก็มาให้ข่าวว่าคุณไม่ไม่ได้ดีลกับใคร มันแปลกไหมครับ นี่คือสิ่งที่ผมสังเกตอยู่มานานเลยว่า พรรคก้าวไกลบอกว่าตัวเองไม่ได้ดีลกับพรรคไหนนะ ดีลแค่แปดพรรค พรรคฝั่งนั้นไม่ได้คุยเลย แต่ส่งตัวแทนไปเฉยๆแค่นั้นเหรอครับ การส่งตัวแทนไปก็คือ แง้มไปดูก่อนว่าเขาจะตอบรับมันยังไงไม่กล้าเอาตัวใหญ่ไป บอกว่าไม่เคยคุยกับพรรค ภูมิใจไทยก็ส่งแอบส่งคนไปหาเนไม่เหรอ แล้วเนก็ไม่คุยด้วย ก็หน้าแตกกลับมา บอกว่าไม่เคยคุยพลังประชารัฐ ก็แอบเอาคนโทรไปเคลียร์อยู่ไม่ใช่เหรอ แต่พอเขาไม่ก็ หน้าแตกกลับมาอีก แล้วแล้วมันคืออะไร แล้วมาบอกว่า โยนให้อันดับสองทำ โยนให้อันดับสองตั้งรัฐบาล พออันดับสองเขาตั้งรัฐบาลแล้ว ก็ลุมเขา ตั้งแต่วันแรก ที่เขาตั้งรัฐบาล คุณไปเล่นเขาอะ บ้าหรือเปล่า ไหนบอกว่าปล่อย ปล่อยก็คืออะไรครับ ปล่อยให้คือให้คุยนอกเหนือจากแปดพรรค นี่คือวิธีการที่ทำไม่ถูกต้อง คุณพรรคอันดับหนึ่ง คุณตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้ว ประกาศว่าโยนให้อันดับสองพออันดับสองจะไปตั้งรัฐบาลไปพูดคุย เอามวลชนไปด่าเขา แบบนี้เหรอ ทำแบบนี้มันถูกเหรอครับ ไม่ใช่แค่สิบล้านเสียงสิครับพรรคพรรคเพื่อไทยเขาเกือบสิบเอ็ดล้านนะครับ สิบจุดเก้า ก็เหมือนสิบเอ็ดล้าน แล้วก็พรรคอื่นๆอีก พรรคอื่นๆที่เขาที่เขาได้มา หลายคนยังไปไปเข้าใจผิดว่าพรรคอื่นๆแพ้เลือกตั้ง ก็บอกแล้วขนาดคุณเสรีได้มาหนึ่งคะแนนก็คือชนะเลือกตั้งนะครับ คุณจะบอกว่าหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเป็นขี้ข้าคุณไม่ได้นะ คุณจะบอกว่าพรรคเพื่อไทยหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคะแนนเป็นขี้ข้าคุณที่คุณจะกำหนดให้ทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่นะเว้ย คิดใหม่นะ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดคะแนนของพรรคเพื่อไทยเขาก็ชนะเลือกตั้งมาเหมือนกัน มาจนถึงตอนนี้ถ้าพรรคก้าวไกลไม่ยกมือให้พรรคเพื่อไทยก็แล้วแต่ ไม่ได้ว่ากัน แต่ประเทศชาติมันต้องเดินต่อเพื่อไม่ให้เผด็จการ ควบคุมอำนาจได้นานไปกว่านี้ แต่มันก็จะมีคนเสี้ยมอยู่ไม่ไม่จบไม่สิ้นหรอกครับ เสี้ยมน้องๆเสี้ยมแฟนคลับ ไม่ยอมรับความจริง ใช้วาทกรรมต่างๆออกมาเล่นกัน เป็นพรรคการเมืองตอนนี้ ขนาดยังไม่ได้เป็นรัฐบาลยังไม่ได้ตำแหน่งอะไรก็เล่นวาทกรรมไปซะหนัก เพื่อไทยเขาไม่ตอบโต้เพราะเขาคิดว่าก้าวไกลนี่คือเพื่อนมาตั้งแต่ไหนแต่ไร แต่พรรคเพื่อไทยคิดผิดนะครับ พรรคก้าวไกลเติบโตมาจากการแอบอ้าง คำว่ายึดอำนาจนะครับ พรรคก้าวไกลเติบโตมาจากการแอบอ้างการยึดอำนาจคุณยิ่งลักษณ์นะ หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งคือพรรคก้าวไกลเติบโตมาจากประยุทธ์นะครับเกิดขึ้นจากประยุทธ์นะ ประยุทธ์ยึดอำนาจถึงมีพรรคก้าวไกลหรืออนาคตใหม่โผล่ขึ้นมาเพราะ ใช้ข้ออ้างในการคำว่ายึดอำนาจ แล้วก็อยู่กินกับพรรคเพื่อไทย จับไม้จับมือกันมาตั้งนานพรรคเพื่อไทยก็คิดว่าเป็นเพื่อนเลี้ยงมา เลี้ยงเพื่อนจับมือกันมาตั้งนาน พอพรรคก้าวไกลเริ่มคิดว่าตัวเองเข้มแข็งแล้วเติบโตมากพอแล้ว พอทำอะไรไม่ไม่ถูกใจไม่พอใจปุ๊บ นั่นแหละครับ เป็นอย่างที่เห็น